สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวจ้า สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ เป็นกำลังใจให้มาดามแมวด้วย แล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อสั้นๆเลยค่ะ เช้านี้เขาคิดกับเรายังไงนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาในธีมของสัตว์น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะจ๊ะ ได้แก่กองที่1นะคะ น้องแมวนะคะ Stray Cat Tarot นะจ๊ะ สวยไหม น่ารักเนาะมิวมิวนะจ๊ะ อันที่2นะคะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ พาสเทลมาก Dreaming Cat Tarot นะจ๊ะ ส่วนกองที่3นะคะ มาในแนว น้องกระต่ายน้อยนะคะ ลูน่าลาพินนะจ๊ะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ คนที่เราอยากรู้ว่าเช้านี้เขาคิดกับเราอย่างไรนะคะ หลับตาลง ทำสมาธิ ลืมตาได้ค่ะ ภาพของสัตว์น้อยๆน่ารักตรงนี้นะคะ อันไหนถูกใจเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ ให้เลือกไปฟังกองนั้นเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เราไปฟังกองที่1เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ น้องแมว Stray Cat Tarot นะคะ นี่จ้า เอาออกมาจากสำรับเลยนะ ให้เห็นกันจะๆเลยนะจ๊ะ มา วันนี้เราเอาคลิปสั้นๆนะคะ รู้กันไปเลยนะคะว่าเขาคนนั้นเช้านี้คิดยังไงกับเรานะ เราตรงคำถามตรงประเด็นเลยนะคะ เพื่อนๆ ส่งพลังงานมาให้มาดามนะคะ มาดามจะถามไพ่ Tarot ให้นะคะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ เข้าไปดูความคิดของเขานะคะ เช้านี้เขาคิดยังไงกับเรานะคะ มันเป็น Timeless นะคะ เพื่อนๆเข้ามาดูวันไหนก็เป็นเช้าของวันนั้นนะคะ มาดูตอนกลางคืนก็ไม่เป็นไรนะคะ ตีซะว่าเป็นเช้าของวันรุ่งขึ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะคิดว่าเป็นเช้าที่ผ่านมานี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการอธิษฐานของเพื่อนๆเลยนะคะ โอเค ขอมาดามเข้าไปดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะจ๊ะ วันนี้เราจะทำคลิปสั้นๆเนาะ มาดูกันก่อนเข้างานนะ ก่อนเข้าออฟฟิศ ก่อน work from home นะจ๊ะ โอเค ต่างคนต่างทำงานเนาะ work from home เราก็ไม่รู้ว่าเขาที่อยู่ไกลจากเรานะคะ เขาจะคิดกับเรายังไงเช้านี้ โอเคมา อุ้ยร่วง ไม่ใช่ ร่วงเยอะไป มาดามไม่เอา มาดามเอาร่วงนิดเดียว มาค่ะ โอเค มา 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 The Moon นะคะ คิดยังไงเมื่อคืนตอนเช้านี้ยังคิดถึงอยู่เลยนะ ไม่เสื่อมคลาย Nine of Cups นะคะ คิดไปก็มีความสุขกับตัวเองไป นั่งยิ้มแฉ่งอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นคนน่ารักนะเนี่ย Four of Pentacles นะคะ คิดแล้วเกิดอะไรขึ้น คิดแล้วก็เหงานะ เหงาอยู่ในที่ของเขาเองนะคะ เหงาอย่างเดียวดายนะจ๊ะ แหมถามถึงใครเนี่ย คือเขาไม่ได้เพิ่งคิดถึงเมื่อเช้านี้นะคะ ฝันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ฝันเสร็จตอนเช้าตื่นมานั่งยิ้มจ้า นั่งยิ้มเสร็จกินข้าวเช้าไปอารมณ์ดีนะจ๊ะ พอนึกได้ว่าในความเป็นจริง อ้าว ฉันอยู่คนเดียวนี่นา เพื่อนๆไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขา ดูหน้าสิ เหงาปะ เหงา หรือไม่ก็คิดไปคิดมา หึง เกิดอาการหึงด้วยหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆทำอะไรให้เขาหึงหรือเปล่าคะ เมื่อคืนไปทำอะไรในโซเชียลหรือเปล่า เขาเห็นแล้วเขาส่องแล้วเขารู้สึกเนี่ย คิดถึงอยากจะมีความสุขด้วย แต่อ้าวไม่ใช่ฉันนี่นา ก็เลยหึงหวง หรือว่าหวง หวงก็ได้นะ เพื่อนๆแบบดู happy เขาก็เลยรู้สึกหวงหรือเปล่า ดูต่อนะ ยังไงต่อ อุ๊ยอยากคุยอ่ะ เขาอยากคุยด้วย <laughs> เพราะเพื่อนๆคะ เช้านี้เขาอยากคุยด้วยอ่ะ เขาอยากส่ง message มาหาจ้ะ เอ๊ะ ปกติส่ง message หากันบ่อยๆหรือเปล่าเอ่ยนะ ถ้าส่ง message หากันบ่อยๆ เขาอาจจะทักมาก็ได้นะคะ แต่ถ้านานๆส่ง message มาทีนี้อาจจะแค่เป็นความรู้สึกอยากส่ง message มาหรืออยากคุยด้วยเฉยๆนะจ๊ะ เขารู้สึกว่า อยากจะแบบเจอหน้า อยากจะทักทาย อยากจะพูดคุย อยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆนะคะ คือใจมันคิดปรารถนามีความว้าวุ่นใจถึงเพื่อนๆนะคะ ไพ่ในอารมณ์เนี่ยมีความแบบ คิดถึง รัก มีความสุข แต่ก็แบบเหงาอ่ะ อยากคุยอ่ะ แต่แบบ ยังไม่รู้สิว่าจะได้โอกาสคุยเมื่อไหร่นะ เหมือนกับรอโอกาสอยากคุยด้วยอะค่ะ เพราะอะไร เพราะในใจรู้สึก รู้สึกแบบ หวั่นไหว <laughs> ใช้คำนี้เนาะ หวั่นไหวกับความมีเสน่ห์ของเพื่อนๆนะคะ เมื่อคืนไปทำอะไรมาเนี่ย เพื่อนๆต้องบอกมาดามแล้ว เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนตื่นเช้ามาเขาถึงวุ่นวายเช้านี้ขนาดนี้นะ ขอไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงเพื่อนๆเลยนะคะ กองนี้น่ารักจังเลย ถามถึงใครเอ่ย คนที่นานๆได้คุยกันทีใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เพราะตอนนี้เขาดูเหงาๆเดียวดายเดียวดายเนาะ แล้วก็เขาอาจจะมีปัญหาแบบ ช่วงนี้ไม่ว่างอาจจะ ต้องทำงานหาเงินนะ ช่วงนี้เงินทองเขาติดขัดหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยกันเลยอยากคุยด้วยเนี่ยค่ะ เป็นความรู้สึกของเขานะ ไม่เป็นไรหรอกให้เขาคิดถึงของเขาไป เพราะเขาคิดแล้วเขามีความสุขอยู่กับตัวเองเนี่ย ฮะ อารมณ์แบบฝันค้างอะค่ะ มาขอดูข้อความจากเขาถึงเพื่อนๆกองที่1นะจ๊ะ I need more balance นะคะเขาอยาก balance เพื่อนๆกลับเข้ามาในชีวิต ถ้าคุยกันน้อยเขาก็อยากคุยกันให้มากขึ้น เจอกันน้อยเขาก็อยากเจอกันให้มากขึ้น นะ พูดคุยกันน้อยก็อยากพูดคุยกันให้มากขึ้น ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันก็ควรจะไปเจอให้เขาเจอหน้าหน่อยนะ You already know บอกเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเขาคิดยังไงเช้านี้ มา confirm เหรอจ๊ะฮะเพื่อนๆกองที่หนึ่ง เปิดมาก็น่ารักเลยมาต่อ Please give me time I never felt this way before นะคะ มีความหลงเพื่อนๆเยอะเลยจ้ะหลงจนเขารู้สึกกลัวในตัวเองนะคะเขาอาจจะต้องการเวลานิดนึงนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะต้องปรับสมดุล more balance ในที่นี้เขาอาจจะปรับจิตใจของตัวเองเนาะ บางทีอะคลั่งรักมากไปมันก็ไม่ดีไงเขาก็อาจจะรู้สึกตอนนี้เขาจะต้องรู้สึกปรับอารมณ์ปรับสมดุลตัวเองนะ คนเราจะมานั่งฝันถึงชาวบ้านชาวช่องเขาทุกคืนมันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเสียการเสียงานเนาะเขาก็เลยต้องการที่จะปรับ balance ตัวเอง แล้วก็ขอเวลาหน่อยนะจ๊ะ อาการคนคลั่งรักนี่ เพื่อนๆเป็นสาวฮอตหรือเปล่า สาวฮอตหนุ่มฮอตปะคะ You have so many choices and options เขาบอกว่าเพื่อนๆอะ ตัวเลือกเยอะอะ คนเข้ามาเยอะ เมื่อคืนต้องไปทำอะไรมาแน่นอนอ่ะ เขาส่องแล้วเขาหึงอ่ะ ฮะไปเที่ยวกับใครมาหรือเปล่าคะ หรือไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆมาหลายคนหรือเปล่า หรือว่าโพสต์ถึงใคร หรือว่าแชร์เอาไปแชร์อะไร หรือไปกดไลค์ใครที่เขาไม่ชอบหรือเปล่าเนี่ย เขาก็เลยเกิดอาการ อ้าว มีตัวเลือกเยอะนี่นา แล้วเขาล่ะ เขาล่ะ เขาล่ะ เพื่อนๆกองที่หนึ่งค่ะเช้านี้ก็รู้แล้วเนาะว่าเขาคิดยังไงนะคะ ก็มีความสุขแทนเพื่อนๆด้วยละกันนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดาม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ในช่องมาดาม แล้วก็กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ไปฟินต่อกันได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ Dreaming Cat Tarot นะจ๊ะ มาจากกล่องเลย ไพ่สีพาสเทลหวานๆนะจ๊ะ มาดูซิเช้านี้ เขาคิดอย่างไร เช้านี้เขาคิดกับเราอย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ วันนี้เราคลิปสั้นๆนะคะ ตรงประเด็นเลยนะ เช้านี้คนที่เพื่อนๆกองที่สองคิดถึง เขาคิดอย่างไรกับเพื่อนๆกองที่สองนะจ๊ะ คลิปนี้เป็น Timeless นะคะ เข้ามาดูตอนไหนก็เป็นเช้าของวันนั้นที่เพื่อนๆเข้ามาดูนะคะ ถ้ามาดูตอนเย็นนะคะ ก็ตีต่างว่าเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นเช้าที่ผ่านมาที่เพื่อนๆสงสัยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ พลังงานและความคิดของเพื่อนๆนะคะ ขอส่งพลังงานมาให้มาดามนะจ๊ะ ขอมาดามใช้ไพ่ Tarot เข้าไปดูนะ ความคิดของเขานะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ มาดูกันให้ฟิน ก่อนที่เราจะไปเริ่มงานไปทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ มาขอดูแทนอุ่ยกองไพ่มันลื่นไพ่มันลื่น มาดามใส่แป้งในไพ่เยอะจัด <laughs> สับทีกระเด็นกระดอนนะ โอเค ขอพลังงานจากไพ่ด้วยนะคะ ดูให้เพื่อนๆไพ่กองที่2นะคะ มา Page of Cups นะ เขาคิดจะมาอ้อนหรือจะมาทำอะไรเนี่ยฮะ รู้สึกมีความแบบ อยากอ้อน อยากเอาของขวัญมาให้ อยากส่งข้อความมาให้ อยากจะมาหาดูนี่มาอ้อนไหมเห็นไหมมาอ้อนไหมคะ อาจจะเอางานมาอ้างนะ อาจจะแบบมาอ้างแล้วก็แบบขอปรึกษาด้านการงานกับเพื่อนๆหน่อยนะคะ หาเรื่องคุยว่างั้นเถอะเช้าเนี้ยJustice นะ เขาอยากให้เพื่อนๆน่ะ <laughs> มาดามหัวเราะ เขาอยากให้เพื่อนๆนะหันไปแคร์เขาหน่อย <laughs> ดูเขารู้สึกแบบเหมือนอารมณ์แบบเพื่อนๆอาจจะแตะหัวแมวตัวนี้เขาอาจจะเป็นแมวตัวนี้แล้วแบบ เอ้ย มองฉันหน่อยสิ ให้ความยุติธรรมกับฉันมั่ง ทำไมไม่ค่อยจะแคร์ฉันเลย AR AR อะไรก็ดูแต่คนนั้นคนนั้น เขามีความรู้สึกอย่างนี้กับเพื่อนๆชาวเนี้ยจ้า เนี่ยมาเต็มถ้วยเลย มีแต่ความรู้สึกสุขในแก้วเลยนะจ๊ะ มาเต็มถ้วยเลยค่ะ เขามาถึงนี่เช้านี้เขาน่าจะอารมณ์ดี ดูทรงและอารมณ์ดี ตื่นเช้ามาก็มีความแบบเหมือนมี plan เลยอะว่าเอ้ยเช้านี้อยากคุยอยากเจออยากทักทายอยากเอาข้อความมาให้ อยากเอาขนมมาฝากอยากเอาสิ่งดีๆมาให้ ในหัวนี่มีแต่เรื่องแบบศิลปะ artist ความสวยงามต่างๆอะคือเหมือนเตรียมทุกอย่างเลย ถ้าเขามีมือถือนะเขาอาจจะ save พวกแบบ คอนเทนต์ต่างๆที่เขาเจอแล้วมันดูสนุกอ่ะมันดูสนุกมันดู entertain อ่ะแล้วจะมาหาเรื่องคุยกับเพื่อนๆวันเนี้ยเช้าเนี้ยแล้วก็แบบพยายามหาเรื่องคุยอารมณ์เหมือนกับว่าเพื่อนๆอาจจะแบบ <laughs> นิ่งกับเขามากไปหน่อยไหมอ่ะเขาก็เลยรู้สึกอยากเรียกร้องความสนใจอ่ะเอาไปสุดท้ายที่ไหนว่าไงต่อ เนี่ยเขาคิดมากนะ เขาคิดมากอ่ะเขาเมื่อคืนเขานอนไม่หลับ เมื่อคืนเขานอนไม่หลับเพราะว่าเขาอาจจะมีแผนการต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยที่แบบเช้าเนี้ยจะทำยังไงอ่ะเพื่อนๆถึงจะสนใจเขาตายละ เพื่อนๆดีลกับคนอายุน้อยกว่าด้วยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยคนนี้จะต้องมีพลังงานที่แบบดูเป็นเด็กกว่าเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานะดูมีความสุขุมมากกว่าเขาจะดูออกแนวแบบขี้เล่น playful อะค่ะมีแต่แบบ อารมณ์ติดติสนิดนึงนะเป็นคนมีอารมณ์ติสนิดนึงเนาะแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เจอกันในที่ทำงานนะคะเช้านี้น่าจะเจอกับเขาที่ทำงานแหละ เมื่อคืนเขาอาจจะนอนไม่หลับนะคะ ถ้าเกิดเห็นเขาตาโหลๆนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะทักก็ได้นะคะ เมื่อคืนคิดถึงเรื่องอะไรหรอทำไมดูแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยเล่นเกมดึกเหรอจ้าอะไรเงี้ย ลองทักเขาดูนะ ก็จะดีใจนะ เพราะเขารู้สึก มาดามรู้สึกเขาเตรียมเรื่องที่จะคุยกับเพื่อนๆเช้าเนี้ยถ้าเพื่อนๆลองไปทักเขาว่า เอ้ย เมื่อคืนนอนดึกหรอทำอะไรอะเล่นเกมหรออะไรเงี้ย มาดามว่าเขาหัวใจโตทั้งวันอะแน่นอนอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นแบบแฟนคนคุยคนเดียวหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทนะ แต่แน่นอนอะวันนี้เขาจะต้องมีความสุขแน่ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเข้าไปทักเขาเนาะ มาดูข้อความนะ อุ้ยกระเด็นเลยเว้ย อุ้ยขอโทษหยาบคาย กระเด็นเลย เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะมาดูข้อความจากเขาฝากถึงเพื่อนๆนะคะ มา ต่อไปมาดามจะไม่ใส่แป้ง ในไพ่อีกแล้วค่ะ รู้สึกแบบสับปุ๊บกระเด็นบินนะคะ ไพ่บิน มา ดูข้อความหน่อยสิ My life starts when I met you เขารอจะเจอหน้าเช้านี้ถึงขนาดแบบเช้าเนี้ย แน่นอน หนึ่งเหรียญเขารอโอกาสอะรอโอกาสว่า เพื่อนๆจะให้ความสนใจเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย เขา need attention นะคะ need attention นะคะ เขาต้องการความใส่ใจนะคะเช้านี้ให้โอกาสเขาหน่อยไหม You are right ไม่รู้เพื่อนๆคิดอะไรอยู่ แต่เขาตอบว่าใช่ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เช้านี้เขาคิดถึงเราไหมเนี่ย you are right นะ หรือว่าเขาเพื่อนๆอาจจะ เอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่า you are right เหมือนกันนะ ยังไงก็ right อ่ะ เพื่อนๆถูกอยู่แล้ว I could be your hero baby <laughs> คือ จิตใจเขาค่อนข้างเป็นแบบเด็กนะ ดูแบบเป็นเด็กเด็กขี้เล่นน่ะ อารมณ์แบบเนี่ยนะ ถ้าเกิดให้ความสนใจผมนะ หรือให้ความสนใจฉันนะ ผมหรือฉันเนี่ยจะเป็นฮีโร่ให้คุณได้เลยอะไรเงี้ย อารมณ์แบบอยากกางปีกปกป้องอ่ะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในแบบ baby mode อยู่อะค่ะ <laughs> เพื่อนๆกองนี้น่ารักนะคะ ก็มาดามก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆวันนี้นะคะ มีความสุขในการทำงานและใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันนะคะ ถ้าเกิดได้เจอการคุยกับเขาอย่าลืมทักเขาบ้างนะคะ เขารอความยุติธรรมจากเพื่อนๆค่ะ ถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดามนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน subscription ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ กระต่ายน้อยชมจันทร์นะจ๊ะรุณาลาพินนะจ๊ะอุ้ย กระเด็นกระดอนออกมาเลย น่ารักมากอันนี้จะเป็นไพ่ Tarot ผสมไพ่ออราเคิลเล็กๆน้อยๆนะคะมาดามใช้รวมหมดเลยนะ ไม่เคยจับแยกเลยนะคะ มา ส่งพลังงานมาให้มาดามกันนะคะเดี๋ยวมาดามจะเข้าไปดูให้นะคะว่าคนที่เพื่อนๆกองที่3นึกถึงอยู่เนี่ยนะเช้านี้เขาคิดยังไงกับเพื่อนๆนะคะเอาเช้านี้เลยนะเอาแบบสั้นๆเลยนะเช้านี้ตรงประเด็นเลย มาเช้านี้เขาคิดยังไงกับเพื่อนๆนะคะ เป็นคลิป Timeless นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆมาดูเช้าวันไหน มันก็เป็นเช้าวันนั้นนะคะ เป็นพลังงานแบบ Timeless นะจ๊ะหรือถ้ามาดูกลางคืนก็ไม่เป็นไรค่ะที่ต่างว่าเป็นเช้าวันพรุ่งนี้ก็ได้นะหรือว่าติดใจอะไรของเช้าวันนี้ แล้วก็แบบ ขอมาดูเหอะตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเนี่ยหลังเจอกันแล้วเนี่ยก็เป็นเช้าที่ผ่านมานี้ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เพื่อนๆคิดในใจเลยนะจ๊ะอธิษฐานมาส่งพลังงานมานะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามาดามจับไพ่ไม่ค่อยถนัดนะคะไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าไพ่ standard deck ของไซส์ ยุคปัจจุบันนี้โอ้โทษนะคะ มันใหญ่ ดูมือมาดามสิ ไพ่มันจะใหญ่กว่ามือมาดามแล้ว คือมันไม่ถนัด ถ้าเกิดเป็นไพ่แบบไพ่ปอกเด้งไพ่ นั่นนะไพ่ที่เขาเล่นปอกเด้งกันนะคะอันนั้นนะคะถนัดค่ะ ไซส์มันเล็กกว่านี้นิดหนึ่งอันนี้นี่แบบจะยาวไปไหนจ๊ะโอเค มาดูกันนะ คนที่เพื่อนๆคิดถึงนะคะเช้านี้เขาคิดยังไงกับเพื่อนๆนะ แต่ความจริงถ้ามาดามสับอย่างนี้ล่ะ มันก็ดูถนัดกว่าเยอะเลยเนาะ อย่างนี้ก็ได้นี่หว่า แต่สับอย่างนี้จะไม่ดีตรงอย่างหนึ่งนะคะพลาดทีนี้คือไพ่หักค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ขออีก3ทีนะเมามากจัด อีกที มา โอเคมาเลยเช้านี้เขาคิดยังไงกับเพื่อนๆนะคะ Seven of Cups คิดเยอะเลยนะมโนเยอะ ฮะเพื่อนๆเพื่อนๆดีลกับคนขี้มโนปะ คิดเยอะคิดแยะไปหมดเลยเขาคิดยังไงกับเพื่อนๆคิด ร้อยแปดพันอย่างนะคะ คิดถึงอะไร ทำไมเพื่อนๆดูสวยจังเช้านี้ <laughs> มันได้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ ก่อนเจอนะ จินตนาการเยอะคนเนี้ย ก่อนเจอหน้าเพื่อนๆนะ เขาจะจินตนาการเยอะว่า เอ๊ะ เช้านี้เพื่อนๆจะแต่งตัวยังไงนะ เช้านี้เพื่อนๆจะใช้น้ำหอมอะไรนะ มันเป็นอารมณ์แบบความฟุ้งเฟ้อกระเป๋าที่สะพายมาจะยังไงนะ เพื่อนๆจะมาถึงที่ทำงานกี่โมงนะ อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าไม่ได้เจอกัน เช้านี้เพื่อนๆจะโพสต์อะไรในอินเทอร์เน็ตนะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ อารมณ์ถัดมาคือทำไมเพื่อนๆดูดีจังในสายตาเขานะคะ ดูสวย ถ้าโพสต์ก็อาจจะเป็นรูปที่สวย ถ้าโพสต์รูปที่บ้านก็ทำไมบ้านดู น่าอยู่จัง ถ้าโพสต์ของกินก็ทำไมของกินที่เพื่อนๆกินดูอร่อยจัง เป็นความรู้สึกไปในแนว positive รู้สึกดีนะคะ Hermit นะจ๊ะ รู้สึกดีทำไงต่อ ส่องต่อจ้ะ <laughs> อุ้ยหัวเราะน่าเกลียดจังมาดาม <laughs> ส่องต่อค่ะ ถ้าส่องทางอินเทอร์เน็ตก็จะส่องต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งโพสต์อะไรนะคะ พอเขาดูคอนเทนต์นั้นเสร็จปุ๊บ เขาจะไล่ดู แล้วเมื่อคืนล่ะโพสต์อะไร หรือไปตอบข้อความของใครมาหรือเปล่า ไปดูโพสต์ของเพื่อนของเพื่อนอีกทีก็มีนะคะ ส่องต่อค่ะ มีความส่องต่อ แต่ถ้าเจอตัวเป็นๆ เจอที่ทำงาน ก็ตอนแรกมโนใช่ไหมว่าวันนี้เพื่อนๆจะปรากฏกายยังไง พอเจอตัวมาปุ๊บ สวยจัง เกิดอะไรขึ้น เขิน เขินไม่กล้าคุยด้วย แล้วก็แอบอยู่ในมุมๆ ชำเลืองมอง แอบมอง แอบมองจากทางด้านหลังหรือมุมตึกนะจ๊ะ ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆไปที่ทำงาน หรือไปที่เรียนหรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วเจอกับเขา แล้วรู้สึกเขาดูเงียบๆ ดูแอบๆอยู่ตามมุมตามซอกตามอะไรเนี่ย เพื่อนๆลองแบบ สังเกตนะ หันไปอาจจะเจอเขามองมานะจ๊ะ อาจจะสบตากับเขาได้นะ เขาก็จะเล็งอยู่นะคะ ถ้าเขาไม่กล้าเล็งเขาอาจจะแอบมองจากทางกระจก แล้วก็สะท้อนดูเพื่อนๆอีกทีนะคะ คนนี้มีความแอบเยอะนะ นั่นเห็นไหม Two of Swords นะ ไม่กล้าไปคุยด้วย เอ้ย เป็นคนไม่กล้านะเนี่ย เอาต่อยังไงนะ ไม่กล้าไปคุยแล้วยังไง อยากคุยอยู่ดี เช้านี้เขารู้สึกยังไง รู้สึกเพื่อนๆสวยจัง เพื่อนๆมีออร่านะ รู้สึกเขาแบบเกรงไปหมดทั้งตัวนะคะ ไม่กล้าที่จะคุยด้วยนะคะ แล้วก็ อยากจะไปคุยกับเพื่อนๆ แต่ก็ทำใจไม่ได้ ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ เป็นคนขี้อายนะคะ แต่เขาก็จะพยายามเข้ามาคุยแหละเช้านี้นะ เพื่อนๆลองเปิดโอกาสคุยกับเขาหน่อยนะคะ มันอาจจะช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นได้นะเรามาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกเพื่อนๆกันนะ เรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกเพื่อนๆกันดีกว่า มา ดูสิ คนขี้อายคนนี้ เขามีข้อความอะไรในใจที่อยู่ในใจแล้วไม่กล้าบอกเพื่อนๆนะ อะไรกระเด้งออกมา I'm too afraid <laughs> เห็นไหมอย่างที่มาดามบอกไหม I'm too afraid to talk to you ขี้อายอะค่ะ ไม่กล้าคุยด้วยอ่ะต่อต่อต่ออ่ะยังไงต่อล่ะอ่ะแล้วยังไงต่อนะ I can't even look at you right now โอ้ยอายเด้ออายเด้อ มองก็ไม่กล้ามอง จะคุยก็ไม่กล้าคุย เอาไงดีเพื่อนๆ เดินไปหาเลยดีกว่าไหมฮะ รอไปนะจะตกเย็นแล้วก็เลิกงานจากกันไปนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย I want you to choose นะคะเขาอยากให้เพื่อนๆออก action ก่อนนะคะหนุ่มขี้อาย สาวขี้อายนะ เราจะต้องเปิดเกมแล้วล่ะเพื่อนๆ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วล่ะอย่างเงี้ยฮะ I think so yes <laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆถามเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาจะเอออหอหมก yes ไปกับเพื่อนๆหมดทุกอย่างเลยนะ ถ้าเพื่อนๆถามว่าวันนี้เป็นไงมั่ง เขาก็บอก เออดีจ้า วันนี้กับข้าวตอนเช้าอร่อยไหมเขาจะโอ้ใช่จ้า วันนี้ มีเรื่องหรือมีงานอะไรที่ต้องทำปวดหัวไหม เขาก็ปวดหัวจ้าอะไรเงี้ย เขาจะแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทั้งวันนะคะ ลองไปคุยกับเขาดูนะคะ มาดามว่าคนนี้เราต้องเปิดเกมก่อนแล้วล่ะ เราอาจจะรอไม่ได้ละ รอช้าอยู่ใหญ่นะคะ รีบไปเลยค่ะ เพื่อนๆกองที่ 3 นะคะ ถ้ายังไงชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ แล้วก็ มีอะไรดีๆ ก็แวะกลับมาดูคลิปมาดามเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ